กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่มีความสำคัญกับใครหลายๆคน และเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และสรรพคุณมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่หลายคนก็กังวลว่าการดื่มกาแฟทุกวันอาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้หรือไม่ คลิปนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่ากินกาแฟทุกวันแล้วอันตรายไหม ไปรับชมรายละเอียดเนื้อหาด้านในกันได้เลยครับ ในความเป็นจริงแล้วกาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งช่วยปกป้องร่างกายจากความเสียหายของเซลล์ และอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคบางชนิด เช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานและโรคอัลไซเมอร์ นอกจากนี้กาแฟยังช่วยเพิ่มการเผาผลาญช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า และช่วยให้สามารถโฟกัสได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามการดื่มกาแฟมากเกินไปอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกัน เช่นปวดหัวกระสับกระส่ายนอนไม่หลับและหัวใจเต้นเร็ว โดยทั่วไปแล้วผู้ใหญ่ควรดื่มกาแฟไม่เกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเท่ากับกาแฟประมาณ สี่ แก้ว หากต้องการดื่มกาแฟอย่างปลอดภัยสิ่งสำคัญคือต้องดื่มกาแฟในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ควรดื่มกาแฟในช่วงใกล้เวลานอน เพราะอาจทำให้นอนไม่หลับได้ นอกจากนี้ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพบางชนิด เช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง และโรคต้อหินควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟ โดยสรุปแล้วการดื่มกาแฟทุกวันอาจมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ควรดื่มกาแฟในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ควรดื่มกาแฟในช่วงใกล้เวลานอน หากคุณมีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า คุณดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว และมีความรู้สึกเกี่ยวกับกาแฟอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในการดื่มกาแฟ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ